คลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดไซส์ใหญ่หน่อยประมาณห้อง สามสิบ ตารางเมตรนะครับ ส่วนกลางดีที่จอดรถเยอะนะครับ ใกล้เมืองด้วยใกล้เซ็นทรัลด้วยราคาต่ำกว่าทุนอีกต่างหากนะครับ คุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านผมอยู่ที่คอนโด The Space Condo นะครับ ติดกับถนนเส้นสุรนารายณ์เลย นี่ก็คือถนนสุรนารายณ์นะครับ ซึ่งหาง่ายๆนะครับ อยู่ติดกับ แพลตินัมเลยนะครับ คุณก็เห็นเป็นคอนโดที่หน้ากว้างที่สุดของตัวโคราชแล้วนะครับ ห้องหนึ่งอ่ะหน้ากว้างอย่างน้อยก็เกือบสิบเมตรแล้วนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นจุดขายเลยนะก็คือ เรื่องที่จอดรถนี่ที่จอดรถเนี่ยเยอะมากเลย มีทั้งฝั่งด้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาไว้จอดรถ สำหรับคนที่มาเยี่ยมหรือหรือว่าเจ้าของคอนโดก็จอดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีด้วยกันสองตึกตึกหนึ่งและตึกสองนะครับ แล้วเนี่ยครับใต้ตึกก็จะมีที่จอดรถอีกนะครับ คือผมมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ยไม่เคยเห็นที่จอดรถเต็มสักครั้งเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่ อยากอยู่คอนโด แต่ว่าเป็นกังวลเรื่องที่จอดรถนะตรงนี้เหมาะมากเลยนะครับ ที่นี่ด้วยกันมีสองตึกนะ อย่างที่บอกไปมีตึกหนึ่งและตึกสองนะครับเขาจะมีพื้นที่ส่วนกลางอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งส่วนกลางเนี่ยก็จะมีทั้งคลับเฮาส์นะครับ มีสระว่ายน้ำฟิตเนสห้องสควอตนะครับ แล้วก็มี ห้องนั่งเล่นนะครับ ที่เอาไว้ชมดาดฟ้าด้านบนได้นะครับ นี้นะครับ ก็มีร้านซักรีดอยู่ ใต้ตึกด้วยตรงด้านนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ กลางนะครับของของพื้นที่ ที่ The Space Condo ให้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาดูด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ ก็เรื่อง ความปลอดภัยเรื่องโควิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูชั้นบนกันนะครับงั้นเข้าไปดูครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในห้องแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่จะมาถึงห้องเนี่ยนะ เราก็จะต้องใช้คีย์การ์ดเพื่อขึ้นลิฟต์มานะครับ ก่อนที่จะขึ้นลิฟต์อะมันจะมีประตูมาตัวหนึ่งนะครับ ต้องใช้คีย์การ์ดตัวนี้ที่เขาให้นะครับ ซึ่งบัตรตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับเป็นทางเข้าออกรถด้วยนะครับ ก็ไม่ว่าจะตึกหนึ่งตึกสองต้องใช้คีย์การ์ดตัวนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับใช้ประมาณสามสิบตารางเมตร มันอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ตารางเมตรนะครับ หน้ากว้างของคอนโด จุดห้าถึงสิบ เมตรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบไม่ชอบความอุดอู้ของคอนโดนะครับนอนห้องนั่งเล่นหรือห้องครัวเนี่ยก็จะติด ติดแบบ หน้าต่างที่หันไปด้านนอกหมดเลยนะครับ ที่นี่เป็นห้องมุมนะ จุดขายของห้องนี้ก็คืออยู่ ด้านหน้าโครงการนะครับ แล้วเป็นห้องมุมด้วยก็จะได้แสงทั้งสองฝั่งดังนั้นก็ไม่ต้องบอกว่าจะอึดอัดอับนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ป่วยง่ายด้วยนะการอยู่ห้องที่แบบอึดอัดอับอับมืดๆเนี่ยอันนี้เปิดหน้าต่างแล้วสว่างทั้งห้องเลย ดังนั้นก็จะประหยัดไฟได้ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูห้องแรกกันก่อน พื้นที่เขาใช้นะก็จะใช้เป็นพื้นลามิเนตลายไม้นะครับ texture ค่อนข้างดี แล้วก็สภาพดีมากไม่มีกรอบแก๊ปเลยนะครับ สุขภัณฑ์แล้วก็ตัว เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เขาให้นะ มาจาก Modern Form นะครับ Modern Form ตัวนี้เนี่ยก็คือบิวทั้งหมดเลยทั้งโต๊ะตัวโต๊ะกลางนะครับชั้นวางทีวีนะครับ ตู้ทุกอย่างเนี่ยบิวมาจาก Modern Form หมดเลยนะครับมากใหญ่มากเลย เพื่อเขาอยากให้แสงปริมาณเยอะมาทำให้ห้องมันดูโปร่งโล่งนะครับ ตัวห้องนะดังนั้นก็จะมองเห็น ไปด้านหลังนู่นก็จะเห็นเป็นทิวต้นไม้ เลยนะครับ ก็สิ่งที่เขาให้ในห้องนั่งเล่น living room เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างให้โซฟาสำหรับนั่งสองคน เป็นโซฟาผ้าสำหรับสองคนนั่งสบายๆเลยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะวาง นะครับ โต๊ะวาง กาแฟอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมีด้านนี้ มีเก้าอี้ แล้วก็โต๊ะนั่งทานอาหารสำหรับสองคนนะครับดังนั้นอยู่สองคนห้องนี้สบายๆนะครับ สิ่งที่เขาให้อีกก็คือมีทีวีนะครับทีวีซัมซุงให้หนึ่งตัวนะครับ มีชั้นวางทีวี มีชั้นวางหนังสือ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะครับของ Carrier ที่นี่แถมแอร์ให้ถึงสอง เครื่องเลยนะห้องน้ำเนี่ยคือห้องในสภาพใหม่มากเลยนะผม คือว่าเคยมีคนอยู่แหละ แต่ว่าสภาพมันแบบมันมันใหม่แบบใหม่จริงๆเลยนะ เหมือนไม่มีคนอยู่มาก่อนนะครับ สุขภัณฑ์หมดเลย ทั้งตัวซิงค์หัวก๊อกแล้วก็ตัวชักโครกนะครับ ใช้ American Standard ทั้งหมดเลย ประตูห้องน้ำเนี่ย เนี่ยสภาพดีมากเป็นประตูสำเร็จรูปที่ก็น่าจะน่าจะแพงอยู่นะครับ แล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยเขาให้ฉากกั้นห้องน้ำมาด้วยนะ ก็ถือว่าดีนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะมี นี่เครื่องทำน้ำอุ่นของเมคให้นะครับ แล้วก็ทำโมเสกสีดำยาวลงมาเลยนะครับ ก็ห้องน้ำมันไม่ได้อึดอัดนะ คือวัสดุที่ใช้ดีนะครับ ออกแบบดีทุกอย่างเลย กระเบื้องก็ใช้ได้เลยนะครับ เล็กๆอีกบานหนึ่งนะครับ เปิดฝั่งด้านนี้ อันนี้ก็เป็นนะครับ แต่บอกไว้ก่อนห้องครัวเนี่ยแบบขนาดกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่มากชุดเนี่ยครับ ชุดครัวให้แผนที่นะครับ ก็ ของครัวคอนโดทั่วไปนะ ก็จะกว้างประมาณเกือบสองเมตรได้นะครับ ก็จะมีทั้งตัวแผนที่นี้แล้วก็มีชั้นบนนะครับ มีเครื่อง เอ่อไมโครเวฟให้ด้วยนะครับของชาร์ปนะครับซิงค์อ่างล้างจานนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งหัวหนึ่งก๊อกนะครับ แล้วก็แถมตู้เย็นให้ด้วย คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่คือมีครบเลยนะนะครับ มีตู้เย็น และหลังจากห้องครัวมานะ คุณสามารถเปิดประตูตรงนี้เนี่ย เพื่อออกไปที่ ลานซักล้างนะครับ ซึ่งเขาก็จะต่อท่อน้ำอะไรมาไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ติดกับข่ายกันนกนอนนะครับ ห้องนอนผมว่าห้องนอนที่นี่เป็นห้องนอนที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับ ด้วยการที่ออกแบบดีไซน์เขาให้ผนังฝั่งด้านนึงเนี่ยคือมันเป็นกระจกหมดเลย ฝั่งด้านนี้ก็มีกระจกเป็นห้องหัวมุมดังนั้นเนี่ย แสงได้มาเยอะมากนะครับ ให้เตียง ห้า ฟุตนะครับของ Modern Form นะครับ แล้วก็ มีม่าน รอบ ทั้งทั้งห้องเลยนะเป็นม่านสีแดงนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์คนชอบนะ แล้วลืมบอกไปที่นี่นะเขาอะมี เป็นวอลเปเปอร์นะ ไม่มีส่วนไหนที่ไม่มีวอลเปเปอร์เลยยกเว้นห้องครัวนะครับ มีวอลเปเปอร์ให้ทั้งหมดคือต่างห้องก็ต่างสีด้วยนะ ห้องนอนก็จะสีหนึ่งห้องนั่งเล่นก็จะสีหนึ่งนะครับ ที่นี่มี ทีวีห้องนอนให้หนึ่งเครื่องนะครับ ไม่ต้องไปแย่งกับคนที่อยู่ห้อง living room นะครับ ดังนั้นก็แบ่งสัดส่วนคืออยู่สองคนน่ะ คนนึงอยากอยู่ห้องนอน คนนึงอยากอยู่ living room เนี่ยก็อยู่แบบสบายๆ มีแอร์ให้หนึ่งเครื่อง มี Carrier รวมมาแล้วมีทีวีสองแอร์สองนะครับ เตียงหนึ่ง แล้วก็ไฮไลท์อันนึงนะของของ คอนโด ที่ Space Condo นะครับ ก็คือตู้เสื้อผ้านะครับ ผมไปมาทุกคอนโดแล้ว ส่วนใหญ่ตู้เสื้อผ้าจะมีแค่สองบาน นะครับ ซึ่งการอยู่สองคนแล้วใช้ตู้เสื้อผ้าแค่ สองบานอย่างเงี้ยมันไม่พอที่นี่เนี่ยเขาให้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยถึงสี่บาน นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมาะกับคนที่แบบอยู่สองคนจริงๆนะครับ แล้วก็มีนี่ครับโต๊ะ โต๊ะแต่งหน้าให้ด้วยสำหรับคุณผู้หญิงมีเก้าอี้ให้ด้วยนะครับ สภาพก็คือใหม่ดูดีมากนะครับ เป็นห้องนอนที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ด้วยความที่ไซส์อยู่ที่เกือบสามสิบ ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ คือแบบมันดูโล่งมากนะ หน้าต่างเขาเยอะมากเลยจริงๆครับ สำหรับใครที่ดูคอนโดนี้แล้วสนใจนะ จุดเด่นเนี่ยผมว่าคอนโดนี้คือเรื่องราคาเลย แต่ผมจะบอกเรื่องราคาตอนหลังนะครับอ่ะมานั่งสบายๆเพื่อบอก detail กันดีกว่านะครับคอนโดนี้นะ อีกครั้งหนึ่งชื่อว่า The Space Condo นะครับคอนโดนี้เป็นคอนโดแรกๆของโคราชเลยแล้วขายหมดด้วยนะครับคอนโดนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือเรื่องทำเลนะครับ เพราะว่าติดกับเส้นสุรนารายณ์เลย ซึ่งเส้นนี้นี่มีจุดเด่นเยอะมากเลยนะ มีร้านอาหารของกินเยอะมาก ใกล้ราชภัฏใกล้เทคโนนะครับห่างจากนี่ประมาณแค่สองโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นสายที่แบบเออชอบเดินตลาดเนี่ยก็จะมี อาร์ เอ็น Yard ในบ้านเกาะนะครับ ห่างจากนี่ หนึ่งจุดเก้า โลนะครับ ขับรถแป๊บเดียวนะครับ มีจักรยานก็ขับไปได้ปั่นไปได้นะครับ ใกล้นิดเดียวเองหรือว่า เอ่อถ้าเกิดตรงไปเนี่ยคุณก็จะเจอกับโลตัสจอหอนะครับโลตัสจอหอห่างจากนี้ประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลนะครับหรือถ้าเกิดคุณเป็นสายที่เดินห้างชอบช้อปปิ้งในห้างอยู่แล้วนะครับไม่ชอบเดินที่ร้อนๆนะไปเดินในห้างเซ็นทรัลเนี่ยก็แค่ หนึ่งจุดสี่ โลเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าใกล้มากทะลุออกซอยนี้ก็ไปเจอได้เลยนะครับร้านอาหารนี้เยอะจริงๆสั่ง Grab สั่ง foodpanda สั่ง ไลน์แมนอะไรเกือบทุกเจ้ามาที่นี่แน่นอนนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินนะครับแล้วตัวตัวโครงการนี้มี facility ต่างกับห้องที่คอนโดอื่นนะครับมีก็คือว่าเขาจะแยกส่วนกลางไว้อยู่ที่ตรงกลางนะครับสระว่ายน้ำนะครับเป็นสระน้ำเกลือซึ่งยาวมากค่อนข้างยาวเลยแหละนะครับฮาล์ฟโอลิมปิกได้เลยนะครับมีห้องสควอตนะครับใครที่ไม่เคยเล่นสควอตที่นี่มีห้องสควอตให้ด้วยนะครับมียิมฟิตเนสให้ด้วยมีสระว่ายน้ำที่ใหญ่นะครับแล้วก็ชั้นบนของฟิตเนสเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็นที่ดูดาวนะเป็นที่นั่งเล่นมีปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็ไม่นั่งดูดาวข้างบนได้เลยนะครับที่เนี่ยเนี่ยมีสองตึกมีตึกหนึ่งและตึกสองนะครับ คอนโดห้องนี้อยู่ตึกหนึ่งนะครับดังนั้นทุกห้องที่คุณเห็นเนี่ยจะติดกับ หน้าต่างหมดเลยแล้วเป็นหน้าต่างไซส์ใหญ่แล้วสุดท้ายนะครับจุดเด่นของโครงการนี้อยู่ที่ราคาเลยนะครับราคาขายของห้องนี้นะปกติจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านกว่าๆเลยนะ แต่ที่เนี่ยเขามาขายนะครับ super sale แบบเซลล์สุดๆสุดๆเลยนะครับขายที่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดนะขายต่ำกว่าทุนนะ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ขายที่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับขายต่ำที่สุดแล้วนะครับไม่มีคอนโดไหนที่ไซส์สามสิบขายที่ หนึ่งจุดสามเก้า แล้วนะครับถือว่าถูกมากหน้ากว้างเฟอร์ครบทุกอย่างครบหมดเลย หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ